เรื่องจริงผ่านจอ
เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งได้ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามมายังถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ในขณะที่พวกเขากำลังตัดสินใจที่จะแซงรถคันหน้านั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น และเหตุการณ์เพียงเสี้ยววินาทีนี้ก็จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นกับเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ไปติดตามชมครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Sing Discover 500 หลอดไฟ LED หลอด LNE
ถ้าวันนั้นผมไม่เอารถไป ถ้าวันนั้นผมไม่ขับรถไปโรงเรียนก็คงไม่เกิดเรื่อง เสียใจครับรู้สึกเสียใจ เศร้า เรื่องที่ทำให้เพื่อนเป็นอย่างนี้ครับ
พีชหนุ่มน้อยวัย 17 ปี เอาแต่นั่งโทษตัวเองถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาคิดเสมอว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของอุบัติเหตุร้ายแรง เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นก่อให้เกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินและร่างกายของเขา และเพื่อนอันเป็นที่รักของเขาด้วย
เพิ่งสอบเสร็จครับกำลังจะกลับบ้าน ก็ ขับรถออกมาจากโรงเรียนนะครับขับเรื่อยๆ พอ ขับตามรถเมล์มาครับ แล้วรถเมล์วิ่งช้าผมก็เลยจะแซงรถเมล์แต่ว่า ก่อนจะแซงรถเมล์ผมก็มองไปข้างหลังนะครับว่ามันปลอดภัยแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนโบกให้ เพื่อที่จะออกไปเลนกลาง ครับแล้ว ขับออกไปก็จะแซงรถเมล์แล้วนะครับกำลังจะแซงรถเมล์ครับแล้วรถปูนก็เร่งเครื่องขึ้นมา
รถปูนเร่งเครื่องมาประกบกับรถจักรยานยนต์ของพีชทำให้รถของเขาอยู่ตรงกลางระหว่างรถเมล์และรถปูน
มาเบียดเข้ารถผม แฮนด์ผมก็เลยไปเกี่ยวกับรถเมล์ ล้มครับเสียหลักล้มครับ แล้วรถโม้ปูนก็ลากเพื่อนผมไป
ร่างของหลิวซึ่งเป็นคนซ้อนท้ายสุดกระเด็นเข้าไปติดที่ล้อรถปูน ทำให้เขาโดนลากไปไกลประมาณ 10 เมตร
ลากไปผมก็เห็นนะครับแต่ผมก็วิ่งไปหาเขาไม่ได้ เขานอนอยู่กลางถนนนะครับ ผมก็คิดแค่ว่ามันจะตายไหมครับเพราะว่ามันโดนรถปูนลากครับ แต่ว่า คนแถวนั้นก็มีมาช่วยนะครับ มาช่วยเยอะอยู่ครับ
พอดีได้ยินเสียงร้องดังมาก พี่ก็เลยวิ่งออกไปดู ก็เห็นรถปูนเนี่ยเหยียบขาน้องผู้ชายเหยียบช่วงขานะฮะสองข้าง นะครับ ตอนที่พี่ออกมาเห็นเนี่ยคือรถมันจอดอยู่แล้ว ครับจอดอยู่นิ่งนะฮะแล้วก็พี่ก็ให้รถปูนเลื่อนออกไปเพื่อจะให้ พ้นขาของน้องเขา
ไม่มีใครรู้ว่าขาของหลิวที่โดนบดขยี้และลากไปไกลกว่า 10 เมตรจะเป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนได้แต่ภาวนาให้เขาปลอดภัย
แต่เกิดอุบัติเหตุก็เข้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้เจอกันเลยครับ ผมมาหาเขาตอนเย็นตอนนี้ผมทำแผลทำอะไรเสร็จแล้วมาหาเขาที่โรงพยาบาลเขาก็อยู่ห้องผ่าตัด
ตอนนั้นเราทราบไหมว่าเพื่อนเราเป็นยังไง
ตอนนั้นผมรู้แค่ว่าเป็นหนักอะครับ ผม ก็คิดว่ารอดนะครับแต่ว่าถ้ารอดแล้วก็ อาจจะไม่เหมือนเดิมครับตอนนั้นผมก็คิดไว้อย่างเงี้ยครับ
วันนี้พีทตั้งใจจะไปหาหลิวที่โรงพยาบาลเพื่อไปดูให้เห็นกับตาว่าอาการของเพื่อนเขาเป็นอย่างไรบ้าง แม้1 เดือนที่ผ่านมาเขาจะติดตามอาการของหลิวอยู่ตลอดแต่ความกังวลในใจของพีทก็ยังไม่เคยลดเลือนไป เพราะถ้าวันนั้นเขาไม่ขับรถจักรยานยนต์ออกไปหรือถ้าวันนั้นเขาไม่ยอมให้หลิวซ้อนท้าย และถ้าวันนั้นพวกเขาเห็นรถปูนเร็วกว่านี้สักนิดเขาและเพื่อนคงจะไม่ต้องมาประสบเหตุเช่นนี้
อ่ะวางลงเลยค่ะวางลงเลยเอออ่ะอยู่อย่าเก่งสิ วางลงเลย หนุนได้ละหนุนได้ละ
คิดว่าตายแน่ๆครับพี่ ผมไม่ไหวแล้วตอนนั้น แต่ก็ต้องทน ขาครับหนักสุด คือขาขวา ที่แบบทำอะไรไม่ได้เลย เพราะกระดูกหักหลายท่อนอยู่ กระดูกที่เข่าก็ หายไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ก็ใส่เหล็กอยู่ครับ เศร้า เจ็บทรมาน อยากกลับบ้านนะไม่ได้เจอบ้านมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
คิดถึงบ้าน
ไม่ได้ กลับมาเดือนหนึ่งแล้ว เจ็บด้วยพี่ทรมาน นอนโรงพยาบาลไม่รู้จักใคร
กำลังใจสำคัญของหลิวก็คือพ่อและแม่ ตั้งแต่เกิดเหตุพ่อกับแม่ก็ต้องปิดร้านอาหารและร้านเสื้อผ้าเพื่อมาดูแลเขาอย่างใกล้ชิด
โอ้ก็ ของคนเป็นแม่เนาะ มันไม่รู้จะพูดยังไง มันอยู่ข้างในอะคือว่า สงสารเขามากอะนะ พยายามทำใจให้เข้มแข็งเพื่อไม่ให้ต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย ว่า เราต้องให้กำลังใจเขาเพื่อให้เขาเข้มแข็งพอเขาเห็นคนนู้นไปนู่นไปนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ติดอยากจะไปอยากจะกลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินการเดินแต่ว่าการเดินนี่หมอเขาว่าอยู่ที่กายภาพถ้าเกิดเขา ทนเจ็บนิดนึงก็อาจจะกลับมาเดินได้เหมือนปกติอะไรอย่างเงี้ย
ก็มากับแม่เขาทุกวันนะฮะ มาแต่เช้าแล้วก็จนหมดเวลาเยี่ยมเราก็กลับ แต่นี้ปัญหาที่ว่าเราเองเนี่ยมันขาดรายได้ เพราะว่าต้องอยู่มาดูแลเขาไง แต่ใครคนหนึ่งไปค้าขายมันก็ไม่ได้เพราะมันต้องช่วยกัน แล้วสภาพน้องเขาช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วต้องไหนจะคดีความอีก
นับว่ายังเป็นเคราะห์ดี ที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้พรากชีวิตใครไป แต่อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้หลิวต้องพักการเรียนอย่างน้อย 1 ภาคเรียนเพื่อรักษาตัว
ยังไม่เจอมันเลย
แม้เหตุการณ์นี้พวกเขาจะมั่นใจว่าพวกเขา
ยังไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม
ไม่ได้ประมาทและระมัดระวังเป็นอย่างดีแล้ว
ขายไม่ได้เพิ่งเอามา2เดือนเอง
แต่ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุ มันก็มักจะเกิดขึ้นได้เสมอแหละครับ
เพื่อนไม่ได้ผิด
แต่ก็ห่วงเพื่อนนะ
ถ้ามันไปชนเขาอะโกรธ
นะ อันนี้ไม่โกรธ
ไม่โกรธอันนี้เขามาชนเรา
ตอนออกจากห้องผ่าตัด
เห็นรถบรรทุกโม้ปูน ขับมาจ่อท้ายแล้ว ก็ เร็วอยู่นะรถโม้ปูนขับมาเร็วอยู่ และอันนี้เหมือนเขาจะแซงอันนี้เขาแซงครับ เขาก็เบียดแบบบีบเข้ามา
เห็นเขาบอกว่าเขาจะเร่งเครื่องมาเพื่อที่จะไปให้ทันไฟแดงครับ แต่เขาก็น่าจะดูด้วยครับว่าข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่
ทัศนวิสัยของรถแต่ละคันมันต่างกัน แต่หากทัศนคติตรงกัน คือผู้ใช้ทางรู้จักระมัดระวังและให้ทางซึ่งกันและกัน อุบัติเหตุในลักษณะนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลย
ไม่กล้าขับแล้วครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทำให้เพื่อน เข้าโรงพยาบาล แค่ซ้อนผมยังไม่กล้าซ้อนเลยครับ ก็อยากให้ระวังครับ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอครับเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเราครับ
เหตุการณ์ร้ายๆมักจะทิ้งอุทาหรณ์ไว้เสมอ ทั้งพีท และหลิวจะเก็บเรื่องนี้ไว้เตือนใจ เพราะหากเมื่อใดที่พวกเขาพร้อมกันออกไปขับขี่ยานพาหนะอีกครั้ง เขาจะระมัดระวังมากกว่าเดิม และไม่ปล่อยให้อุบัติเหตุไม่คาดฝันเช่นนี้ กลับมาซ้ำรอยเดิมครับ
หวังว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนั้น คงจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ขับขี่ทุกท่าน ยั้งคิดก่อนที่จะแซงทุกครั้งนะครับ เพราะถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว ไม่มีใครสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ ระมัดระวังไว้ดีที่สุดครับ